ไม่ได้พูดเบานะพูดดังนะ
เมื่อลุงแม็คบอกโค้ดทวิตเท่ากับดาร์คแคท 55555
ชอบสับสนไงประเด็นนะ
เยอะไปครับ10 ล้านที่เราเรียกเขาอะ
ไม่เยอะหรอก
ครับ
จะมาโคตรไว
นี่ข้างหลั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 ง
เอ้ยสวยไปแล้วสวยไป
ลองไหนวะ หยุดเตรียมอาวุธหน่อยครับหยุดเตรียมอาวุธหน่อยครับ หยุดเตรียมอาวุธหน่อยครับ
ขาว่าไง
ให้คนนั้นหยุดเตรียมอาวุธหน่อยครับ
หยุดเตรียมอาวุธก่อนหยุดเตรียมอาวุธก่อน
กูคนเดียวกูก็เฟี้ยวได้ไอ้สัตว์ ผมมาเก็บค่าที่ผม ที่มีผมดูไว้ DG สกอตเตียนครับ ที่พวกคุณไปขายยากันอย่างสบายใจครับ
ขายยาเลมเขาจะมาเก็บค่าขายยา
สัตว์
เขาบอก
ขึ้นมาสิไอ้เหี้ยอยู่คนเดียว
มันอยู่ข้างล่างเยอะครับเพื่อนเรา
ขึ้นมา
มันก็อยู่เยอะ
ลุง แต่ว่าพวกฉันน่ะช่วยแก๊งดูไว้ไปเยอะมากเลยนะ
เอาเกี่ยวกับผมป่ะครับ
นี่ชื่ออันนี้ชื่ออะไรครับแก๊งผมชื่ออะไร
JK ไงแต่ว่าตอนนั้นก็อยู่กับดูไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ
กันครับมันคนละส่วนกันนะครับ
คุณไม่ได้มีใครทวงนะครับ
แล้วต้องจ่ายเท่าไหร่
ล้านหนึ่งครับ
นี่ดิ แบบข้างรั้วโรงเรียนอะไรเงี้ย
เดือนหนึ่งอะครับ
ล้านหนึ่ง
พี่โก้ขอเนื้อหนึ่ง
แล้ว
1043
ไอ้เหี้ยคุณจะถอยหลังทำเหี้ยอะไรหลายแจ็ค
ลุงขอปรึกษาแป๊บหนึ่งนะ
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญ
เด็กเจ๊ใส่ก่อเด็กเจ๊ใส่ก่อไหมอ่ะ คนไหนก็ใส่ก่อเนี่ยต่อหน้าผมเลยเนี่ย
แต่ก่อนไม่ต้องคุยแล้วมั้งถ้าอย่างนั้น
แต่ก่อนทำไมครับ
ไปเกาะเท่ากับ
ผมบอกว่าห้ามตีอาวุธไม่ใช่เหรอครับ
อันนั้นใครไม่รู้ค่ะเสื้อดำอ่ะไม่เกี่ยว
ใส่เกาะก็ไม่ต้องคุยแล้วมั้งถ้าอย่างนั้นน่ะ
ใครใส่กอไม่มี
ร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งไม่น่าได้
ใครจกใส่เกาะ
เป็นวิ่งไปขวามือครับวิ่งไปขวาออกไปขวามือใส่เกาะแล้วก็แอบไปใส่หน้ากาก
น่าวิ่งกลับมาแล้วล่ะ
ผมอยู่เห็นผมเห็นไงมาดีครับถามมาดีได้
ไม่ต้องคุยแล้วมั้งถ้าอย่างเงี้ยผมว่านะ
รวมหน่อย รวมแล้วจะเปิดแล้ว
ไม่รู้ครับ
ผมให้50%ไม่จ่าย
กูให้100%
สันเข้าไปในผู้ <laughs> ซิมสันอะ
ลูกไปหลังทำไมครับอยู่ใกล้ผม
ได้กูถือปืนรอไง
แจ็คมึงยืนแถวหน้าไปนะ
กูโดนกับมึงเอง
ทองไว้จริงไว้
ขึ้นต้นมะพร้าวก่อน
ถ้ามีอาหารบ้างครับช่วงท้องมีอาหารไหมครับ
ขึ้นต้นมะพร้าวเลยเอาดิ
มีอาหารไหมครับ
หมดแล้วดิหมดแล้ว
ไปใส่เกาะมาด้านหลังไปใส่เกาะรอ
ก็ขอดิ
ไปใส่นี่ไปใส่เกาะกันนี่กูโดนคนเดียวได้เพื่อนมึงไปใส่เกาะเลยเพื่อนกูไม่ได้เล่นไม่เป็นไรเว้ย
ใส่มาแล้วผมใส่มาตั้งแต่บ้านนครบาลแล้ว
เตรียมปีนขึ้นต้นมะพร้าวแล้วอ่ะ นั่นเอา กูว่าแล้ว
สวยปาดไป จุกอย่าตีหลังกูไอ้เหี้ยนี่
หลังมาเติม
เดี๋ยว
ให้ลุงเล่นเลยกั้ว ปล่อยลุงเล่นเลย สวย
ปล้นแม่งหมดปล้นเลย ชุบเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยเขา
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนแล้วปล้นให้หมด
บอกกันแล้วบอกแล้วชุบเพื่อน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 
อุ้มเลยอุ้มเลยห่อห่อแล้วอุ้มลงไปให้หมด
คุณครูมี AED ป่ะครับคุณครูมี AED ป่ะครับ
กูช่วยแจ็คกูช่วยแจ็ค
โอเคครับ
ลงกล่องเต็มปะ
เต็มเต็มหมอหมออย่าแจ้งวอนะ ปนเด้ปนเด้ปนเด้ ห่อไปเลยห่อไปเลย
มีชุบเพื่อนชุบเลยใครที่ชุบมา
ห่อไป
มีห่อก็ห่อ
ห่อแล้วเหมือนจะตกหรือเปล่าครับลุงห่อดิห่อดิห่อดิ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกห่อไปเลย
เอาไปทุกคนเลย
ห่อห่อห่อไปห่อไอ้พิง
ก็ไม่ตอบ
ลุงนี่ผมฉีดวัคซีนนะเนี่ยลุง
ไม่เป็นไร
บวกแบบไม่เปิดเพลงรู้สึกเหงาเหงานะลุงแม็ครู้สึกเบื่อ
เปิดไม่ทัน
ลุงเห็นแก่มิตรภาพของเราเถอะครับ
เปิดไม่ทัน
ผมทำตามคำสั่ง
คุณครูรีบไปคุณครูรีบไป
มาขึ้นมา ขึ้นมากูคันนึง ไปเร็วเอารถมาเอารถมาใกล้ๆเป๋เอารถมาใกล้เอาปืนยิงได้
ถูกแล้วแท็กไหมครับ
ลุงปล่อยผมไปเถอะ
ไม่ได้เนี่ยมันอุ้มแล้วอะเดประเด็นน่ะ
ตัวผมไม่มีอะไรหรอก
ต้อมนะฮะ
ทำนะครับ
ผม
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out.